สวัสดีค่ะพี่ดังตรีนเอเองค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ
เอค่ะ
เอนะฮะ
เอไม่
โอเค
นานแล้วค่ะพี่ดังตรีนที่ไม่ได้
โอเค
พูดคุยกัน
ครับ
มีเรื่องสั้นๆค่ะว่าหนึ่งคือช่วงเวลาประมาณ3 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะไม่สามารถนั่งสมาธิหรือสวดมนต์อะไรได้เลย ด้วยเหตุบางอย่างเนี่ยนะคะแล้วก็ระยะมาเนี่ยประมาณ10 กว่าวันเนี่ยค่ะเริ่มมาสวดมนต์ทำวัดเช้าได้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแบบนั่งสมาธิต่อไปได้นะคะแต่ก็คือใช้วิธีแบบ ให้มันนิ่งสัก5 นาที10 นาทีก็ได้ไม่เป็นไรปล่อยมันก็คือพยายามค่อยๆเพิ่มมันไป แต่ว่าระยะหลังๆมาเนี้ยค่ะ2-3 วันเนี้ยมันเกิดมีอาการเหมือนความรู้สึกเหมือนหงุดหงิดงุนง่านใจแบบฟุ้งแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนหนูถีบจักรอะค่ะใจมันจะแบบ กระวนกระวายตลอดเวลาการพูดจาอะไรก็ตามเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะ ใส่อารมณ์ลงไปเรารับรู้ได้เลยค่ะว่าเราอะมีอารมณ์ใส่อารมณ์เหมือนคนแบบ หงุดหงิดแล้วเหมือนกับเหวี่ยงอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เข้ามาแล้วก็ยกมือตรงนี้เนี่ยค่ะมันมีอารมณ์ตรงนั้นอยู่มากเลยนะคะคือมันแบบมันพลุ่งพล่านมากแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบ สะกดมันได้ถึงแม้ว่าจะใช้วิธีดูมันไปเรื่อยๆตามที่เคยได้รับการสอนมาเนี่ยนะคะ มันก็ ไม่สามารถอะไรเลยแต่ว่าระหว่างที่รอฟัง <laughs> มาถึงตรงนี้นะคะ มันเย็นลงค่ะอาจจะเป็นเพราะว่า ลองฟังคนอื่นที่เขาถามแล้วลองทำตามตรงนั้นไปด้วยค่ะก็เย็นลงเย็นลงไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ก็เลยอยากจะถามว่าถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกสิ่งที่เอกลัวก็คือว่า พอมันจิตใจมันฟุ้งมันแบบมันหงุดหงิดงุ่นง่านแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เอกลัวคือการทำบาปด้วยวาจาค่ะคือการที่เราแบบจะใช้วาจาที่จะไปทำร้ายจิตใจใครคือแบบ เราพูดถึงแค่แบบขนาดคุยกับเพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนยังสัมผัสได้เลยว่าเป็นอะไรทำไมเหมือนแบบเราใส่อารมณ์ใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดมากแล้วเรา control ตัวเราเองไม่ได้อยากที่จะ แสดงกริยาก้าวร้าวอะค่ะให้เขาได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าอย่างตอนนี้มัน cool down ลงไปแล้วนะคะถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกอะค่ะพี่คะ ควรจะทำยังไงดีคะเพราะว่าใช้วิธีดูตามมันไปหรือปล่อยมันไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไม่อยู่อะค่ะ
โอเคนะ ก่อนอื่นน้องเอต้องมองอย่างนี้นะว่าเรื่องการปฏิบัติเรื่องการเจริญสติเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยน ไอ้วิธีที่เราจะ มองอารมณ์หรือว่ามองตัวตนหรือว่ามองสภาพทางกายเนี่ย จากเดิมที่มันรู้สึกว่าเป็นตัวของเราแน่ๆเนี่ยนะให้กลายเป็นตัวที่มันไม่เที่ยงที่มันทนอยู่ไม่ได้ในสภาพเดิมนะนี่คือวิถีของการเจริญสติแต่ที่น้องเอถามมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของนิสัย ทางอารมณ์ ความเคยชินที่เราจะ เหมือนกับเจ้าอารมณ์หรือหงุดหงิดงุ่นง่านนะหรือว่าระบายออกซึ่งไอ้โทสะ ในรูปแบบในสไตล์ของเรานะ ถ้าหากว่า เราจะอาศัยการเจริญสติมาช่วยในการเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนสไตล์ชีวิตเปลี่ยนสไตล์ ของนิสัย ข้างในของเราเนี่ยนะเราต้องเริ่มต้นมองอย่างนี้ก่อนว่า โทสะ นะ ไม่ว่าเราจะฝึกอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าเราจะฝึกมานานแค่ไหน ใช้วิธีใดก็ตามเนี่ยนะในที่สุดแล้วอ่ะ มันก็ยังมีอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ คือตัวนี้เราต้องมองเห็นภาพก่อน โทสะจะยังไม่ไปไหนถ้าหากว่าเรายังไม่ได้บรรลุอนาคามิผล ถ้าเราเป็นพระอนาคามีแล้วอย่างนั้นเนี่ยโทสะค่อยถึงไม่เกิด นะ ผลจากนั้นต่ำลงมาเป็นพระสกทาคามีหรือเป็นพระโสดาบันก็ตามเนี่ยหรือเป็นผู้ฝึกปฏิบัติมาจะนานแค่ไหนกี่สิบกี่ร้อยปีก็ตามเนี่ยนะ ในที่สุดแล้วโทสะมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วโทสะมันจะมีสไตล์ของมันตามความเคยชินที่เราสะสมมา และเส้นทางการสะสมโทสะ ในสไตล์ของแต่ละคนเนี่ย นะ มันไม่ใช่แค่เริ่มต้นในชาตินี้ชาติเดียว มันเริ่มต้นมานานมากแล้ว อยู่ๆเราจะมา บอกว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะ ควบคุมตัวเองไม่ให้มีโทสะอีกเลยหรือว่าไม่ให้หลงไปตามโทสะนะอันนั้นเนี่ยมันเท่ากับเราตั้งคำถามว่าทำยังไง ผมหรือดิฉันจะบรรลุอนาคามิผล อย่างที่บอกนะอนาคามีเท่านั้นนะพระอนาคามีเท่านั้นถึงจะละโทสะได้ ไม่ว่าจะเคยมีสไตล์โทสะมาแบบไหนเนี่ยมันไปจบลงที่การเป็นพระอนาคามีแต่ ล่างลงมาจากนั้นยังไม่จบ นะอันนี้ภาพแรกที่เราต้องมองให้ได้ก่อน นี้เราต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
ว่าเวลาที่เรา ว่างเว้นจากการเจริญสติหรือจากการสนใจธรรมะเนี่ย มีอาการของขึ้น มีอาการแบบตามใจตัวเองแบบเดิมๆ หรือว่ามีอาการที่เราเข้าโหมดนะ ที่จะใช้โทสะตามสไตล์ที่เราเคยชินมาเนี่ย นะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของเรา ที่เราต้องเห็นนะว่า คนเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้แหละ พอว่างเว้นจากธรรมะพอว่างเว้นจากการเจริญสติว่างเว้นจากการทำสมาธิว่างเว้นจากความใส่ใจในทางที่จะละลดกิเลสกิเลสมันจะกลับมาเท่าเดิมหรือว่ายิ่งกว่าเดิม นะเนี่ยอันนี้คือภาพที่สองที่พี่อยากให้เรามองให้เห็น นะ ภาพที่สามคือว่า เราตั้งข้อสงสัยเราตั้งคำถามตั้งโจทย์กับตัวเอง ว่าทำยังไงมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเราจะไม่ตามใจตัวเองเราจะไม่เข้าสู่สไตล์โทสะแบบเดิมๆที่เราเคยชินที่เราสะสมมานะ ตัวนี้สำคัญ คือคนเราเนี่ย มาตั้งคำถามหลังจากที่เราตามใจตัวเองไปแล้ว หรือปล่อยใจไปแล้ว แล้วก็เกิดความเคยชินที่สะสมไปแล้ว นะ นี้ ที่ถูกต้องเนี่ย มันต้อง มอง คือไม่มองอดีต แต่มองปัจจุบันแล้วก็มองอนาคต นะอย่างอดีตเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยเนี่ยเอาอีกแล้วเข้าโหมดเดิม นะเอาแต่ใจแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็จะกลุ้มใจแล้วก็ตั้งโจทย์ว่าทำยังไงถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก พอเกิดสถานการณ์จริง เข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริง มันจะลืมคำถามนี้มันจะเข้าโหมดเดิมนะโหมดเคยชินที่จะทำอะไรอย่างใจโหมดเคยชินที่จะเป็นไปตามสไตล์โทสะแบบของเรา ที่เราพูดง่ายๆนะกิเลสสั่งให้หวงไว้ กิเลสเนี่ยสั่งให้รักษาสไตล์นั้นไว้ กิเลสเนี่ยจะสั่งให้เราพอใจ ที่จะได้ มีโทสะในรูปแบบเดิมๆนะ นี้เราตั้งโจทย์ใหม่เราตั้งมุมมองใหม่เราไม่เอาทั้งอดีตไม่เอาทั้งอนาคตเอาปัจจุบันอย่างเดียว ตัดทิ้งให้หมดเลยนะไอ้เรื่องความกังวลว่าต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นอีกมันจะเป็นยังไงเอาปัจจุบันเนี่ยว่าใจของเราเนี่ย มีความพอใจ เราสังเกตอันนี้ต้องสังเกตจริงๆนะมันถึงจะเห็นนะเรามีความพอใจในสไตล์โทสะของตัวเองหรือเปล่า ถ้ามีความพอใจเนี่ยย้อนนึกไปนะตอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยอย่างเนี้ยดีแล้วชอบแล้ว อย่างเนี้ยใช่แล้วที่เป็นตัวเรา แต่พอมันหลุดออกมาจากตรงนั้นมันถึงค่อยมาเสียใจหรือว่านึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยทำยังไงมันจะละไอ้แบบนั้นออกไปได้ เนี่ย
เออไม่รู้สึกดีเลยค่ะไม่รู้สึกดีตั้งแต่ตอนที่จะเปล่งวาจาออกไปแล้วแต่มันเหมือนมัน
พี่
control ไม่ได้จริงๆค่ะ
ตัว control ไม่ได้เนี่ย คืออย่างนี้นะ
ค่ะ
คนเนี่ยมันจะมีสองภาคภาคของ เอที่พยายามเจริญสติพยายามปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะเป็นภาคหนึ่งที่รองพื้นบอกว่าเราจะเอาอย่างนี้เราอยากได้ตัวนี้นี่คือความใฝ่ดี นะแต่ไอ้ตัวที่มันมีความเคยชินอยู่กับโทสะในรูปแบบเดิมๆเนี่ย ไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งต่างหาก นะมันมีความพอใจของมันอยู่ต่างหากถ้าเราไม่มีความพอใจตรงนั้นแล้วเนี่ยไม่มีภาคของความพอใจในโทสะแล้ว โทสะแบบเดิมๆสไตล์เดิมๆจะไม่มีทางได้ที่เกิด อันนี้น้องเอเข้าใจที่พี่พูดไหม ตอนนี้เรามีอยู่สองภาค
อีกทีค่ะ ขออีกทีขออีกทีค่ะ
ตอนนี้เรามีอยู่สองภาคภาคหนึ่ง
สองภาคค่ะ
มันพอใจที่จะเป็นผู้เจริญสติ อีกภาคหนึ่ง
อยากเป็นคนดี ภาคหนึ่งอยากเป็นคนดีค่ะ
มันยังพอใจที่จะได้มีกิเลสแบบเดิมๆอยู่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับความคิดแล้วนะ มันเกี่ยวกับใจ ใจแบบที่มันเป็นรากเหง้า ของความรู้สึกในตัวตนเนี่ย คือ
ใช้คำว่าสันดานเดิมก็ได้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละนะคือ
<laughs>
ความรู้สึกในตัวตนเนี่ย มันเป็นสิ่งซับซ้อน และ มันก่อตัวขึ้นมาจากความพอใจเสมอ ตัวตนอะไรก็แล้วแต่ที่มันตั้งมั่นอยู่ในเราได้ตัวตนนั้นจะถูกรักษาถูกห่อหุ้มไว้ด้วยความพอใจเสมอ ถึงแม้ว่าไอ้ ภาคหนึ่งที่เราอยากเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยมันบอกไม่พอใจแล้วแล้วก็ไม่รู้สึกดีเลยแต่ไอ้ตอนที่มันเกิดโทสะขึ้นมา แต่เอลองย้อนกลับไปสังเกตใหม่ดีๆนะ ว่า ตัวที่ปล่อยให้โทสะ มัน ผุดขึ้นมาโผล่ขึ้นมาหรือโผล่ตัวขึ้นมาเนี่ย มันมี ความเคยชินแบบเดิมๆนะที่มันเป็นตัว ปล่อยออกมาที่มันอาศัยช่องทางตัวตนแบบเดิมๆนั่นแหละที่มันจะได้ที่เกิด ถามว่าตัวตนแบบนั้นเนี่ยมันยังอยู่ได้ยังไง มันต้องมีความพอใจเป็นตัวรักษาไว้ ซึ่งไอ้ความพอใจนั้นเนี่ยมันอยู่ลึกลงไปล่างลงไปกว่าไอ้ ระดับความคิด ระดับความคิดของเราบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ดี มันเลย เอบอกว่าณเวลาที่มันเกิดขึ้นนะเอไม่พอใจแล้ว นะแต่ลึกๆที่แท้แล้วเนี่ยรากเหง้าของความรู้สึก
ใช่ค่ะไม่พอใจแล้ว
ในตัวแบบเดิมๆเนี่ยนะที่มันยังมีความพอใจตัวเดิมอยู่เนี่ยมันยังคงอยู่ มันยังไม่ไปไหนจนกว่าเราจะได้เป็นพระอนาคามี นะ ตรงนั้นเนี่ยคือจิตจะไม่รับการกระทบแล้วมันจะไม่มีการขัดเคืองเกิดขึ้นในจิตเลยแต่เนี่ยจิตของเรายังขัดเคืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสามารถที่จะดึงตัวตนเก่าๆความเคยชินแบบเก่าๆขึ้นมาได้ตลอดเวลา ขอให้มองตรงนี้นะว่ามันยังมีความพอใจ แบบเดิมๆโดยที่มันก็อาจจะขัดแย้งกับความพอใจแบบใหม่ในภาคของผู้ปฏิบัติธรรมของเรานี่คือในปัจจุบันเนี่ย เอมองอย่างนี้ ความพอใจที่แท้จริงของเราเราอยากจะเลิกมีโทสะแบบเดิมๆแล้ว นี่คือเนี่ยณขณะจิตแบบนี้นะที่เรากำลังไม่มีเหตุการณ์เข้ามากระทบใจเราจะเป็นแบบนี้อยู่ นี่เรามองว่าไอ้ใจแบบนี้ของเราเนี่ย
ค่ะ
นะมันยังสามารถขัดเคืองได้ มันยังสามารถคือพูดง่ายๆมันพ้นความต้องการของเราไปนะมันขัดเคืองของมันเองเหมือนกับไม้แห้งที่พร้อมจะสีกันแล้วเกิดไฟ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันยังมีอยู่นะ
ค่ะ
พอเรามองแบบนี้ปุ๊บ เราจะเลิก คาดหวังหรือว่าเลิกไปตั้งโจทย์ที่มันเกินตัว นะอย่างพี่เองพี่ก็ไม่ตั้งโจทย์ว่าทำไงจะไม่โกรธ เพราะมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
มันยังโกรธอยู่อะนะมันยังพอใจที่จะโกรธอยู่ มันยังมีภาคของความพอใจที่จะโกรธที่จะ
ค่ะ
ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นไปตามอารมณ์นะ ทีนี้ เวลาที่ เนี่ย พอไม่ปกติแล้วมีสิ่งกระทบปังเข้ามา เราดูตัวเองณขณะนั้นอย่าไปกังวลอดีตอย่าไปกังวลอนาคตเอาแค่ตรงนั้นว่า ใจของเราเนี่ยยังพอใจที่จะให้มันเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะหรือว่า มีความพอใจที่จะมีสติ ที่จะเห็นไอ้ความขัดเคืองมันปรากฏ แล้วมันหายไป ถ้ามีความพอใจที่จะเห็นว่าขัดเคืองนะแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปนั่นเรียกว่าเรากำลังอยู่ในภาคของผู้เจริญสติ ก็รู้ไปตามจริงว่าตรงนั้นเนี่ยเรามีสติ สติของเราเจริญขึ้นแต่ถ้าหากว่า มันแพ้ นะ มันมีความรู้สึกขัดเคืองขึ้นมาแล้วอยากระบายโทสะอยากจะออกงิ้วเต้นงิ้วเต้น
ค่ะ
เต้นแดงเต้นกาขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ยอมรับไปว่าตรงนั้นสติ
ใช่ค่ะ
มันกำลังมันยังอ่อน
สติมันหลุดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วโทสะมันก็หลุดออกไปตรงเนี้ยจะได้ไม่เกิดความขัดแย้งคือที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่า
ค่ะ
นักเจริญสติจำนวนไม่น้อยเลยเอาเป็นว่าขอพูดว่า 99% เลยก็แล้วกันนะ ว่ามันมีความขัดแย้งกับตัวเองขึ้นมาเพราะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไปตั้งโจทย์ ว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่พอใจไอ้ที่ มีตัวตนแบบ ขัดเคืองง่ายแล้วก็ ระบายใส่ไม่ยั้งอะไรแบบเนี้ยเราไม่พอใจแล้วแต่ทำไมเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยตรงเนี้ยมันกลายเป็นความขัดแย้งแล้วความขัดแย้งนี้นะความขัดแย้งทางใจนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่พอใจตัวเองคือพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
มีความโกรธกับไอ้สิ่งกระทบไม่พอ มันเพิ่มโทสะไม่พอใจตัวเองเข้าไปอีก เห็นไหมมันหลายซับหลายซ้อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราแค่ยอมรับตามจริงว่าตอนนั้นเนี่ยสติเราแพ้สติเรายังอ่อนมันก็จบมันก็เอาใหม่ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็แค่ดูว่าเราจะมีสติเนี่ยที่มีกำลังเหนือกว่าโทสะไหม มันก็จบแล้วจะไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในใจไม่มีความเก็บกดไม่มีความอัดอั้นไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยภาพเราไม่ดีว่ะ นะมันจะกลายมันจะไม่มีภาพมันจะเป็นการปฏิบัติธรรมแบบไม่มีภาพตัวตนของผู้ปฏิบัติเข้ามาเกี่ยวข้อง นะแล้วก็จะไม่มองเรื่องความคืบหน้าความถอยหลังเนี่ยนะว่าเอ้ยเราไม่ได้ปฏิบัติมาพักหนึ่งมันกลายมาเป็นคนแบบเดิมฉันไม่อยากเป็นคนแบบนี้ตรงนั้นมันจะหายไป มันจะเป็นอะไรที่ smooth ขึ้นคือเปิดช่องให้สติเนี่ยมันยอมรับตามจริงได้ว่าภาวะที่มันเป็น กายเป็นใจณขณะหนึ่งๆเนี่ยนะ มัน มีความมีสติเด่นนำหรือว่ามีราคะโทสะโมหะเด่นนำเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะ
คือขอที่อยากจะขอคำปรึกษาคือ ช่วงเนี้ยมันจะเป็นภาวะที่มันบอกว่าเหมือนภาวะเหมือนหนูติดจั่นนะคะภาวะแบบฟุ้งแบบฟุ้งอย่างรุนแรงอะค่ะแล้วแบบว่า คือเราพยายาม ก็พยายามดูมันนะคะพยายามดูมันไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่ได้เคยรับคำสอนมาค่ะว่าดูแล้วก็อยู่กับปัจจุบันดูแล้วอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แล้วพอแบบสิ่งที่เอพยายามจะหลีกเลี่ยงก็คือ จะหลีกเลี่ยงพบปะผู้คนหรือว่าพยายามที่จะแบบไม่โทรคุยหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าโทรคุยกับใครก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งเราจะบอกกับเขาไว้ก่อนเลยว่า ตอนเนี้ยเราจะมีสภาวะของการเหวี่ยงนะ ทำใจหน่อยนะถ้าแบบเผลอพูดไปแล้วแบบไอ้ control ตัวเองไม่ได้เนี่ย ถ้าเอเหวี่ยงไปขอโทษด้วยนะ อันนี้เอจะบอก มันเหมือนกับว่ามันก็จะรู้สติแบบเหมือนคนแบบมึนๆนะคะรู้ตัวเองบ้างไม่รู้ตัวเองบ้างทีนี้อยากจะปรึกษาพี่ค่ะว่าถ้าเอเกิดมี อาการฟุ้งอะค่ะคือก่อนที่ตอนที่กดขึ้นมาเนี่ยคือมันฟุ้งมากมันแบบมันเหมือนหนูติดจั่นมากเลยมันเหมือนหนูถีบจักรอะค่ะ แต่ระหว่างที่เอฟังตรงนี้ไปเนี่ยมัน cool down ลงเนี่ย แล้วถ้าสมมติมันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกอะค่ะ เอควรจะทำยังไงดีคะเพราะว่า บอกตามตรงค่ะว่าเอจำในสิ่งที่พี่พูดกับคนอื่นตรงเมื่อกี้เนี่ยเอจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่ ถ้าเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นกับเอควรทำไงดีคะ
คือ ไอ ตอนที่มันคูลดาวน์ลงเนี่ยนะตอนที่มันเย็นลงเนี่ย มันเหตุผลเพราะว่าฟังธรรมะและธรรมะเนี่ยปรุงแต่งจิตให้เราเนี่ยลืมไอ้ภาวะที่มันไม่มีมันเคว้งคว้างลอยอยู่ในอากาศเฉยๆนะพูดง่ายๆว่าจิตมีที่ตั้งจิตมีที่ยึด จิตมีที่ ให้ยืน ของสตินะ การที่เรามีที่ยืนของสติเนี่ยไม่ว่าจะด้วยการฟังธรรมไม่ว่าจะด้วยการสวดมนต์ไม่ว่าจะด้วยการ ฝึกที่จะเข้ามารู้ลมหายใจเข้ามารู้ความเป็นกายเนี่ยนะเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้จิตของเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนจากสภาวะฟุ้งไป นะให้เข้ามาอยู่มีที่ยืนอยู่ตรงใดตรงหนึ่งนะไอ้คำว่าที่ยืนเนี่ยนะก็คือสิ่งที่จิตเข้าไปตั้งอยู่นั่นแหละ จะตั้งอยู่กับการฟังธรรมะก็ตามจะตั้งอยู่กับการสวดมนต์ก็ตามจะตั้งอยู่กับการดูลมหายใจก็ตามอันนี้คือธรรมชาติของจิตที่เราต้องเข้าใจ คำถามของเอเนี่ยมันเหมือนกับ เรามองไม่เห็นภาพตรงนี้ นะเรามองเห็นแต่ว่ามีอุบายยังไง ที่จะใช้ได้ครอบจักรวาลเวลาที่เรากำลังฟุ้งซ่านเวลาที่ใจของเราดิ้นนะทำยังไงมีอุบายชนิดไหนที่จะทำให้ใจเนี่ยเลิกดิ้น หันมาอยู่กับความสงบหันมาอยู่กับความมีสติหันมาอยู่กับธรรมะนะตรงนั้นเนี่ย พี่จะบอกว่ามันไม่มีอุบาย แบบจำเพาะตายตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง นะการปรุงแต่งของจิตเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาใจของเราไปผูกอยู่กับอะไรภาวะที่เป็นกุศลหรือว่าอกุศล แม้แต่การที่ปล่อยใจ ให้ล่องลอยอยู่นะไปเรื่อยๆหรือแม้แต่ว่าเราเก็บตัวไม่พูดไม่จากับใครปิดวาจาแต่ว่าจิตเนี่ย ไม่หาที่ตั้ง อันเป็นกุศลนะแล้วก็ บางคนนะคือหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาว่าฉันจะเอาอุบายอะไรมาระงับจิตระงับใจให้ได้ตลอดไปซึ่งอุบายแบบนั้นเนี่ยมันไม่มี มีแต่ว่า ให้เรารู้ให้เราเข้าใจว่าถ้าจิตผูกอยู่กับกุศลธรรมสิ่งที่มันดีจะเป็นการฟังธรรมก็ตามจะสวดมนต์ก็ตามจะดูลมหายใจก็ตามนะจะเดินจงกรมก็ตามหรือว่าจะนั่งนิ่งๆดูใจของเราเฉยๆก็ตามเนี่ยเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็น กุศลธรรมซึ่งถ้าจิตเข้าไปผูกอยู่มันก็จะทำให้จิตกลายเป็นกุศลตามไปด้วย ความเป็นกุศลของจิตก็คือใจจะสบายใจจะโล่งใจไม่วุ่นวายไม่มีโทสะไม่มีความขัดเคืองง่ายนะแต่ถ้าหากว่าจิตของเราผูกอยู่กับอกุศลธรรมแม้กระทั่งว่านะเรากำลังตั้งใจอยู่เนี่ยฉันจะดูลมหายใจแต่ว่าลืมที่จะมองว่าเฮ้ยใจไปถึงไหนแล้วนะบางทีเนี่ยใจมันกระโดดไปหา คนนั้นคนนี้หรืออาจจะใจเนี่ยมีความสงสัยมีความคลางแคลงอยู่ว่าที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือเปล่าที่เขาสอนฉันมาเนี่ยมันใช่ไหมอะไรต่างๆมันกลายเป็นผูกอยู่กับอกุศลธรรมโดยไม่รู้ตัวนะคนเราเนี่ยถ้าจิตผูกอยู่กับอกุศลธรรมนะดูง่ายๆเลยจิตมันดิ้นไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุดแต่ถ้าหากว่าจิตผูกอยู่กับกุศลธรรมมันจะเหมือนกับที่เอว่า พอฟังคนอื่นไปแล้วมันคูลดาวน์ลงเรื่อยๆแต่ตอนแรกมันไม่ใช่ตอนแรกบอกว่า ก่อนที่จะ
แทบจะขาดใจตายเลยค่ะ
นั่นน่ะ
<chuckles> มันจะแบบโอ๊ย
คือเอแค่รู้ตัวเท่านั้นเองว่าณขณะที่จิตของเราดิ้น
จิตดิ้นนะคะ
คือขณะที่จิตของเราผูกอยู่กับอกุศลธรรม นะ
ค่ะ
มันไม่มีอุบายเฉพาะตายตัว
โอเค อ่ะแสดงว่าเอต้องหัดฝึกอยู่กับปัจจุบัน
อยู่
มากที่สุด
ทำความเข้าใจก่อนทำความเข้าใจนะถ้าจิตเราดิ้น เราฟันธงเลย
ค่ะ
ว่าณขณะนั้นจิตของเรากำลังผูกอยู่กับอกุศลธรรม ให้หาสิ่งที่เป็นกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามา
ค่ะ
ตั้งไว้ในใจแทน นะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอจะลองไปปฏิบัติทีนี้อย่างอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ดาวตินขาค้างใจเอมา20กว่าปีแล้วค่ะคือจะมาขออโหสิกรรมค่ะเอเคยมุสากับพี่ค่ะแต่เรื่องนั้นเอไม่สามารถอธิบายกับตรงนี้ได้แต่เอเข้าใจว่าพี่น่าจะจำได้
ครับ
วันนั้นเอโกหกพี่ค่ะเอขออโหสิกรรมนะคะ
อโหสินะก็ขออย่าได้เป็นโทษต่อไปก็จริงๆแล้วเนี่ยพระอรหันต์นะเวลาที่มีคนมาขออโหสิกรรมด้วยมีท่านเคยพูดไว้นะว่าโทษนี้ไม่มีแก่ท่านโทษนี้ไม่มีแก่ใครนะโทษนี้เป็นโทษของสังสารวัฏ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋อถ้ามีใครมาขออโหสิกรรมกับเราให้เราบอกประมาณแบบนี้ไปกับเขาใช่ไหมคะ
บอกว่านี่คือโทษของการอยู่ในสังสารวัฏ วันหนึ่งเราต้องผิดวันหนึ่งเราต้องพลาดวันหนึ่งเราต้องทำอะไรไม่ดีวันหนึ่งเราต้องสร้างทางลงต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรามองเห็นโทษภัยของการอยู่ในสังสารวัฏแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการ
โทษแค่สารวัตร
แก้โทษที่ดีที่สุดนะฮะ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะและ
ครับโอเค
ไม่รบกวนเวลาค่ะแล้วค่ะเดี๋ยวให้เวลาคนอื่นขอบคุณมากค่ะพี่คะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับเอ อนุโมทนาครับ